สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงสิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะอาจารย์จะเริ่มต้นที่ ชาวราศีพฤษภคนมีคู่คนสถานการณ์ความรักที่ไม่ชัดเจนกันก่อนนะคะ เราจะมาดูพลังงานไพ่ของชาวราศีพฤษภคนมีคู่ค่ะ ได้ไพ่หกไม้เท้านะคะข้อความเขียนว่า Victory นะคะ แล้วก็ราชาเหรียญค่ะ The Hermit ค่ะ แล้วก็ไพ่ อัศวินถ้วยค่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ดูพลังงานไพ่ของชาวพฤษภนะคะไพ่สี่ถ้วยอยู่ใบสุดท้าย อืมสี่ถ้วยแปลว่าความรักไม่ได้ดังใจแน่นอนอ่ะอืมณตอนนี้นะคะ อาจารย์มองว่าความ ความสงบนิ่งคุณเริ่มไม่แน่ใจอ่ะเขาคนเนี้ย มีใจให้คุณหรือเปล่า หรือว่าคุณคิดไปเองหรือคุณแอบปลื้มแอบรักเขาข้างเดียวเขาไม่ได้รักคุณเลยที่ผ่านมาคุณเข้าใจผิด คุณคุณเริ่มที่จะลังเลอ่ะอาจารย์มองคุณเริ่มไม่แน่ใจว่า อืมที่ผ่านมาเหมือนเขาแสดงเหมือนรักท่านก็ได้นะ Victory ไพ่แบบนี้ นะคะแล้วก็ ไพ่อัศวินถ้วยอ่ะเออบางครั้งเขาเหมือนเหมือนมีเชิงว่ารักมีความสนใจความเสน่หาแต่บางครั้งเขาก็ เขาก็เฉยเมยอ่ะไพ่ราชาเหรียญแปลว่าความนิ่งนะ The Hermit เนี่ยอืมเขาก็เฉยเมยเขาก็นิ่งกับชาวพฤษภเนาะเออ เนี่ยชาวพฤษภอาจจะคุยกับชาว ธาตุดินด้วยกันนะอาจจะเป็น ชาวธาตุดินด้วยกันหรือแม้กระทั่งคุยกับ ชาวธาตุไฟธาตุน้ำก็ได้ทั้งหมดแหละในหน้าไพ่ที่ขึ้นแบบนี้นะแต่คนนั้นเขาเขานิ่งไง ตอนเนี้ยพอเขานิ่งไป ท่านก็เริ่มไม่เข้าใจแล้วว่าตกลงแล้วเขาจะ ไปต่อกับท่านไหมหรือว่าเขาไม่เคยรักท่านเลยประมาณนั้นน่ะอาจารย์มองว่าไพ่วันนี้ท่านสับสน ท่านเริ่มไม่แน่ใจ ว่าบางครั้งเหมือนเขารุกเห็นไหมคะมีคนยื่นถ้วยให้เออ แต่แล้ว ก็นิ่งไปอย่างเงี้ยเหมือนรุก แต่ไม่ตลอด <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะโอเค เรามาดูคนคนนั้นบ้างทีเนี้ยว่าตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่เนี่ยท่านเริ่มสับสนกับสถานการณ์ อ่าเขาได้ไพ่ห้าไม้เท้า อู้หมายเลขห้าสองใบเลย อ่าห้าถ้วยห้าไม้ซึ่งสองใบนี้ค่อนข้างจะเป็นประเด็นเลย สองไม้เท้า โอ้ห้าดาบ ไพ่เดทอืมณตอนนี้นะคะคนคนนั้นนะอาจารย์มองเขาน่าจะเจอปัญหาหนัก ใน เรื่องของส่วนตัวของเขาอ่ะบางคน มองหนักๆน่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจบางคนธุรกิจล้มเหลว บางคนถึงขั้นธุรกิจล้มละลายต้อง ขายทรัพย์สินมาเขาเจอหนักอ่ะอาจารย์มองว่าเขาเจอหนักเขาเจอเรื่องส่วนตัวอยู่ บางคนถูกให้ออกจากงาน ถูกพักงานถูกให้ออกจากงานเพราะฉะนั้นในเมื่อเขามีปัญหาขนาดนี้เขาก็อาจจะไม่ได้มีอารมณ์ที่จะมา พูดคุยจ้าจ๋ากับท่านละแบบนี้นะคะบางคนกำลังจะต้องหางานใหม่อย่างเงี้ยนะคะไพ่สองไม้เท้ากำลัง มองหาลู่ทางในการที่จะต้อง เอ่อ อยู่ในสังคมให้ได้อยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่าทำให้ตัวเองรอดให้ได้ก่อนน่ะ นะคะเพราะถ้าถูกออกจากงานก็คือเดือดร้อนอย่างมากหรือธุรกิจมีปัญหา งานมีปัญหาเขาก็จะต้องพยายามที่จะต้อง กลับมายิ่งใหญ่ให้ได้กลับมาถ้าไม่ยิ่งใหญ่ก็คือกลับมาให้ตัวเองยืนอยู่บนขาตัวเองให้ได้ความหมายคำว่าห้าดาบคือเอาชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยอมแพ้เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์มองเขาน่าจะไปโฟกัสและ ทุ่มเทในเรื่องของการงานในการแก้ไขปัญหาในเรื่องงาน อาจารย์มองยังไม่ได้เกี่ยวเนื่องในแง่เขามีคนใหม่นะ เขาน่าจะเนี่ย ชีวิตล้มเหลวหรือเฟลมากในเรื่องของของเงินของรายได้ ของสถานการณ์ของเขานี่แหละที่เป็นประเด็นนะ เอาเรามาถามความรู้สึกเขาแล้วว่าแล้วเขายังคิดและรู้สึกยังไงกับชาวพฤษภนะคนคนนี้ที่เขาเจอปัญหาเนี่ยเขาจะบอกท่านไหมแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปจัดการยังไงอะไรประมาณนี้เรามาดูต่อนะคะ เขาเจ็บปวดมากอะสิบดาบ ไพ่ห้าเหรียญกับสิ่งที่เขาเจออยู่เขา เขาไม่อยากพูดให้ท่านต้องมาเจ็บ มาเจ็บมามีความรู้สึกร่วม ทำให้ท่านต้องมาทุกข์ใจอะอาจารย์มองว่าเขาเหมือน ไม่อยากเปิดเรื่องส่วนตัวเนาะไพ่ Judgment อ่าไพ่สามเหรียญเขาจะต้องฟื้นตัวก่อนหรือก็มีงานทำหรือสถานการณ์ของเงินของฐานะเขาดีขึ้นเห็นไหมสามถ้วย นั่นแหละเขาถึงจะกลับมา พร้อมที่จะบอกเรื่องราวในสิ่งที่เขาเผชิญอยู่เนี่ยกับท่านแต่ถ้าเมื่อไหร่เขายังย่ำแย่อยู่เขาจะไม่เอาเรื่องที่เป็นปัญหาส่วนตัวหนักๆมาทำให้ท่านต้องมาหนักสมองหนักหัวไปกับเขาละค่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง เอ่อไม่ยอมให้ใครมารู้ในแง่ของความเดือดร้อนของตัวเองในเรื่องที่จะ อืมทำให้คนอื่นไม่สบายอ่ะเขาไม่ทำ นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเคลียร์ปัญหาเสร็จเขารีบกลับมากลับมาหาคุณทันทีไพ่ Judgment อาจจะเคย สัญญิงสัญญากันไหมในเรื่องของการวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณมั่นหมายแต่งงานอะไรก็ว่าไปเนี่ยเขายังรักษาคำพูดอยู่ อาจารย์ว่าเขาจะแก้ปัญหาได้แล้วเขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนไม่ว่าเขาจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศกับคุณก็แล้วแต่ เขายังเป็นคู่คุณอยู่ เป็นคู่ในเชิงบุญบารมีอยู่นะไพ่ Judgment เนี่ย นะมีไพ่ เอ่อ พระฤาษีด้วยอาจารย์เลยมองว่าคุณกับเขายังเป็นคู่กันแต่มันอาจจะเผชิญปัญหา ความยากลำบากอยู่ตอนนี้ก็ค่อยๆค่อยๆแบบ คิดค่อยๆทำให้อภัยกัน ให้รอเขาได้อาจารย์จะพูดอย่างนี้นะคะไพ่บอกประมาณนี้ นะว่า เขาจะต้อง กลับมาหาท่านอย่างแน่นอนอืมนะคะโอเคค่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำอุ๊ยโทษทีค่ะเห็นไหม โทษทีนะอาจารย์จะลืมคนคนโสดอีกละขอโทษทีขอดูคนโสดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเป็นไพ่สรุปไพ่คำแนะนำนะคนโสดชาวพฤษภค่ะสถานการณ์ของคุณเป็นยังไงอยู่ที่ผ่านมาและที่เป็นอยู่นะตอนนี้คนโสดชาวพฤษภนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือดาบค่ะ คุณได้ไพ่ แปดเหรียญ ได้ไพ่เด็กถือไม้ ไพ่เดท ไพ่สติก คนโสดอาจารย์มองว่าคุณเด็ดขาดแล้วตอนนี้คุณเข้มแข็งมากคุณ ไม่ง้อละ อ่าเด็กถือดาบคุณมั่นใจในตัวเองนะคะคุณตัดจบได้เลย Justice กับไพ่ Death คุณไม่แคร์ละ คุณไปโฟกัสในเรื่องของการงานในเรื่องการสร้างตัวของคุณเองให้โดดเด่นเป็นที่ยอมรับของคนอื่นละ คุณจะไม่ให้ใครมาดูถูกหรือ หรือมองคุณในแง่ของความไม่มีประสิทธิภาพหรือความต่ำต้อยไม่ได้หรอกคุณจะให้ คนคนนั้นต้องยอมรับในตัวคุณหรือใครก็ได้มองคุณในแง่ของเป็นสิ่งที่ มีค่าในสังคมหรือเป็นคนที่มีความสามารถมากมายอะไรประมาณนี้เขาจะพิสูจน์ตัวของของเขาเองและเขาไม่ง้อคุณด้วยนะ อ่า อาจารย์มองว่าคนโสดจะไม่ง้อ ไม่ง้อคนรักอ่ะอืมเพราะอันนี้ดวงของคนโสดนะอ่าก็จบก็จบไปไม่สนใจอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะหลังจากคุณจบกับคนนี้คุณตัดสินใจไม่ง้อไม่ อะไรเขาแล้วเนี่ยคุณจะมีคนอื่นเข้ามาไหมในปักนี้นะคะ ชาวพฤษภคุณจะมีคนอื่นเข้ามาไหมล่ะ ไพ่ชาริออตบางคนอาจจะเจอ เอ่อชาวต่างชาติหรือบางคนอาจจะเจอนักกีฬา เอ่อหรือโปรแกรมเมอร์เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวข้องกับเซลล์ ขายรถหรือเกี่ยวข้องกับพวกที่ทำธุรกิจขนส่งธุรกิจอะไรประมาณนี้ นะคุณจะเจอคนอย่างนั้นเข้ามาเจอเพราะ เรื่องของ อ่างานหรือการเดินทางก็ได้แปดถ้วยกับเจ็ดดาบ นะคะไพ่เจ็ดเหรียญแล้วก็ไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะก็จะมองว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เหมือนจะให้ความสำคัญกับท่านเลยนะชาวพฤษภ เขาประคองเหรียญไว้แนบอกเขาเนี่ย นะคะเหรียญคือสิ่งมีค่าเพราะฉะนั้นคนคนนี้ท่าน ควรจะศึกษาถ้าเขาเข้ามาอาจจะเป็น ชาวราศีกรกฎหรือชาวธาตุดินก็ได้ที่จะเข้ามานะคะธาตุดินด้วยกันก็ได้ลองดูนะ อ่าโอเคค่ะขอไพ่สรุปคำแนะนำค่ะ ไพ่สรุปคำแนะนำสำหรับชาวพฤษภค่ะ ได้ไพ่คล้ายๆ Judgment นั่นแหละไพ่แบบนี้ หรือไม่ก็ Temperance ก็ได้แปลได้สองประเด็นเนาะเป็นภาพเทวดานางฟ้าก็ได้เป็นไพ่เกี่ยวก้อยการ return เนี่ย นะคะไพ่จะบอกว่า คนเป็นคู่กันน่ะ จักรวาลนางฟ้าเทวดาย่อมเห็น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในที่สุดก็เวียนมันจบกลับมากระชับความสัมพันธ์กัน อ่าขอให้มั่นใจนะคะอ่าไพ่บอกให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณเป็นคนมีคู่แหละชาวพฤษภเดี๋ยวคนเนี้ย นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะมาขอคืนดีกับคุณอย่างแน่นอนเกี่ยวก้อยกันแล้วนะคะ อ่ะขอไพ่สรุปจากไพ่ฟังใจอีกครั้งค่ะ ไพ่สี่ดาบนะคะ แต่ข้อความบอกวันที่ฉันป่วย The Moon วันที่ฉันป่วย ฉันเหงา สู่กลางใจเธอนะ Eight of Pentacles อืมไพ่ก็จะแนะนำว่า วันที่คุณเหงา คุณเศร้า คุณไม่มีใครเนี่ยนะคะ คุณอย่าท้อแท้นะ สักวันหนึ่งนะคะ หนึ่งเหรียญคือสิ่งที่ มีความสำคัญทุกคนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามเราเข้มแข็งนะ เราเห็นค่าของตัวเราเองเนี่ย ความรักนั้นอ่ะ มันจะต้องเวียนกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน ขอให้เชื่อเลยว่า ถ้าเรามีค่าพอเราดีพอนะอาจารย์มองนะ ความรัก ย่อมกลับมาได้อย่างแน่นอน คุณเจ็บปวดไม่นานหรอกเชื่ออาจารย์สินะ ในที่สุดคุณจะเจอคนที่ดีได้ คนที่เขาเห็นค่าของคุณได้อย่างแน่นอนนะ อืม ก็ขอให้ชาวพฤษภ รอคนที่ใช่ได้นะคะ ขอให้สมหวังกันทุกคนนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมถูกใจกด Subscribe ไลค์แชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ